สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ เปาสายบันเทิงวันนี้เราก็จะมาต้มอึ่งเนาะกับบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ไม่ต้องพูดเยอะ มาครับนี่ กลางฝนเลยเนาะวันนี้ ลูกทุ่งลูกทุ่งโอ้ยน้ำ ไม่เป็นไร ข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อน ไม่ร้อนนี่นานแล้ว ชิมก่อน มันร้อนนะครับท่านผู้ชม ร้อนอยู่ ช่วงนี้มันเป็นเหมือน <coughs> อึ่งเนี่ยอึ่งไข่อยู่แต่ว่า เหมือนจับแล้ว ไม่ได้ลวกน้องเลย เอาไปขังไว้ ไข่ออกหมด เดี๋ยวคืนนี้แก้ตัวใหม่ฝนมาเงี้ยแจ่มเลย ช้อนก็ไม่ได้เอามา โอ้นี่ แซ่บคือเก่า อร่อยจริงครับ กะเพราหน่อยกะเพราหน่อย อึ่งไข่ แต่ว่าไข่ไม่มี โอ้ สุดยอด บรรยากาศท้องนา ท้องทุ่งนา เอ้า คำสุดท้ายแล้ว ผมอยู่ไม่ได้แล้วครับ พี่น้อง ผมอยู่ไม่ได้แล้ว ฝนเริ่มเปียกแล้ว แซ่บคือเก่า ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ กินต้มอึ่งอาหารประจำฤดูเนาะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ ไปก่อนแล้ว หนีก่อนแล้ว ฝนตกครับ สวัสดีครับ